สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา Scare Time คืนนี้เราจะพาคุณเดินทางไปยังดินแดนแห่งคำสาปและวิญญาณ เรื่องหลอนประจำจังหวัดระยองที่แม้จะสวยงามด้วยหาดทรายและทะเลแต่ก็แฝงไว้ด้วยเงาแห่งความตาย เรื่องที่หนึ่ง บ้านพักริมชายหาด เสียงร้องที่ไม่มีใครเห็น ระยองเมืองแห่งทะเลงามและผลไม้ขึ้นชื่อ แต่ลึกลงไปในเงามืดของเกลียวคลื่น ยังมีเรื่องเล่าที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีก่อน มานพนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังจากกรุงเทพซื้อที่ดินริมทะเลแหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยอง เขาหลงไหลในความเงียบสงบของทะเลยามค่ำคืน และอยากมีบ้านพักส่วนตัวริมชายหาดไว้พักผ่อนกับครอบครัว บ้านหลังนั้นถูกตั้งชื่อว่าบ้านทะเลใจ บ้านไม้สองชั้นสีขาวสะอาดตกแต่งแบบ modern tropical มีระเบียงกว้างหันหน้าออกทะเลเสียงคลื่นกระทบฝั่งได้ยินชัดเจนแม้อยู่ชั้นสอง หลังจากสร้างบ้านเสร็จในเวลาไม่ถึงปีมานพก็ตัดสินใจพาภรรยา และลูกชายวัยแปดขวบมาพักผ่อนที่นี่เป็นครั้งแรกพวกเขาตั้งใจจะอยู่กันเป็นอาทิตย์ทุกอย่างเหมือนจะเป็นวันหยุดในฝัน จนกระทั่งถึงคืนแรก เวลาประมาณตีสองมานพสะดุ้งตื่นจากเสียงบางอย่าง เสียงคล้ายผู้หญิงร้องไห้ แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความเศร้าเจ็บปวด เขานิ่งฟังอยู่พักหนึ่งเสียงนั้นดังมาจากหน้าบ้านจากชายหาด ตอนแรกคิดว่าอาจมีนักท่องเที่ยวเมาหลงมาจึงตัดสินใจเดินลงไปตรวจดู เมื่อก้าวลงจากบันไดเสียงร้องไห้ก็เงียบหายไปทันทีเหลือเพียงเสียงคลื่นซัดฝั่ง และลมทะเลพัดใบสนดังกราว เขาเดินออกไปถึงหน้าหาดไม่มีใครไม่มีแม้เงาคน พื้นทรายเรียบไม่มีรอยเท้า เขายืนงงอยู่ครู่หนึ่งก่อนหันกลับเข้าบ้าน ขณะที่กำลังจะปิดประตูหน้าต่างเขากลับเห็นเงาผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ใต้ต้นสนด้านข้างบ้าน แต่เมื่อหันไปมองตรงๆเงานั้นกลับหายไปอย่างไม่มีร่องรอย เขาคืนสู่เตียงพยายามไม่คิดมากแต่ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มคืบคลานเข้ามา คืนถัดมาเสียงร้องไห้กลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เสียงร้องเศร้า เสียงเริ่มบิดเบี้ยวกลายเป็นเสียงหัวเราะปนกรีดร้องเสียงแหบแห้งเหมือนคนบ้า แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นในบ้าน เหมือนเสียงเล็บข่วนกระจกเสียงประตูเปิดเองช้าๆตามมาด้วยเสียงฝีเท้าเบาๆเดินผ่านห้องนั่งเล่น มานพลุกขึ้นคว้าไฟฉายวิ่งไปสำรวจทุกห้องแต่ไม่พบอะไร แต่เมื่อกลับมาที่ห้องนอนเขาพบลูกชายของเขานั่งนิ่งอยู่ปลายเตียงดวงตาเบิกกว้างริมฝีปากสั่น พ่อผู้หญิงคนนั้น มาเล่นกับผมเมื่อคืน เธออยู่ตรงหน้าต่าง หัวใจของมานพแทบหยุดเต้น เขาก้มมองไปที่หน้าต่าง และพบรอยนิ้วมือเปื้อนทรายบนกระจก รอยนิ้วเล็กๆเต็มไปหมดเหมือนเด็กกำลังแตะกระจกจากด้านนอก วันต่อมามานพเริ่มสอบถามคนในพื้นที่ถึงได้รู้เรื่องราวที่ไม่มีนายหน้าคนใดกล้าเล่า สิบปีก่อนพื้นที่ตรงนั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของรีสอร์ทเล็กๆซึ่งปัจจุบันถูกรื้อถอน พนักงานสาวคนหนึ่งชื่อแป้งเคยทำงานเป็นแม่บ้านกะกลางคืน คืนหนึ่งขณะเดินกลับบ้านหลังเลิกงาน เธอถูกชายแปลกหน้าอ้างว่าจะไปใช้บริการรีสอร์ทแต่จริงๆแล้ววางแผนร้าย เขาลากเธอไปข่มขืนและฆ่ารัดคอบริเวณแนวต้นสนใกล้ที่มานพสร้างบ้าน ก่อนจะฝังศพไว้ใต้ทรายอย่างลวกๆร่างของเธอถูกพบในอีกห้าวันถัดมาเมื่อกลิ่นเน่าคลุ้งไปทั่วหาด หลังเหตุการณ์นั้นชาวบ้านเชื่อว่าแป้งไม่เคยไปไหน วิญญาณของเธอยังคงวงเวียนอยู่บริเวณชายหาด หลายคนเคยได้ยินเสียงร้องไห้ตอนกลางคืน เด็กเล็กในหมู่บ้านมักบอกว่าเห็นพี่สาวใส่ชุดขาวผมยาวชวนไปเล่นด้วย แต่ไม่มีใครเคยเล่นกับเธอได้ครบคืน มานพตกใจอย่างรุนแรงเขารู้แล้วว่าครอบครัวเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านหลังนั้น เขาพยายามทำบุญสวดมนต์รดน้ำมนต์ แต่ทุกคืนเสียงร้องไห้ยังคงกลับมา บางคืนภรรยาของเขาฝันว่ามีผู้หญิงเปื้อนเลือดนอนอยู่ข้างเตียง ลูกชายเริ่มไม่พูดไม่หัวเราะ และมีอาการเหม่อลอยมากขึ้นทุกวัน ในคืนสุดท้ายก่อนย้ายออก มานพได้ยินเสียงแหลมสูงของหญิงสาวดังขึ้นตรงระเบียงชั้นสอง เขาเปิดประตูไปดู และพบเธอยืนอยู่จริงๆ ผู้หญิงในชุดขาวผมยาวปิดหน้า เท้าเปล่าเปื้อนทราย ยืนร้องไห้ ก่อนจะกระโจนใส่มานพจนเขาหงายหลังหมดสติ เขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า โดยมีรอยนิ้วมือเปื้อนทรายเต็มลำคอราวกับถูกบีบไว้ทั้งคืน หลังเหตุการณ์นั้นมานพขายบ้านในราคาขาดทุนครึ่งหนึ่งภายในไม่กี่สัปดาห์ ไม่มีใครกล้าอยู่ต่อ ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเข้าไปใกล้บ้านทะเลใจ ทุกวันนี้บ้านหลังนั้นยังคงตั้งอยู่เงียบๆริมหาด หน้าต่างชั้นบนถูกปิดตาย แต่ถ้าเผลอเดินผ่านในเวลากลางคืน คุณอาจได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ หรือแย่กว่านั้น คุณอาจเห็นเธอยืนอยู่ตรงหน้าต่าง ชี้มาที่คุณ แล้วกระซิบว่า เล่นกับฉันเถอะนะ เรื่องที่สอง โรงงานร้างกับเสียงเคาะประตูตอนตีสาม บนถนนสาย สามสิบหก ที่เชื่อมระยองกับเมืองบ้านฉางมีโรงงานเก่าแห่งหนึ่งตั้งอยู่ใกล้ทางโค้ง เป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนโลหะที่เคยรุ่งเรืองมากในยุคต้นปี สองพัน แต่หลังจากเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่เมื่อสิบปีก่อน ที่นี่ก็ถูกปล่อยทิ้งร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าไป เพราะทุกคนเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่โรงงานเก่า แต่คือสุสานของผู้บริสุทธิ์ที่ยังไม่ได้รับความยุติธรรม เรื่องนี้เกิดขึ้นกับโอ๊ตยูทูบเบอร์สายสำรวจตึกร้าง ที่มักถ่ายคลิปตอนกลางคืน เพื่อลงช่องของเขาชื่อว่าคืนสยองสำรวจร้าง คืนหนึ่งเขาได้รับคำท้าจากแฟนคลับให้ลองเข้าไปในโรงงานร้างระยอง ที่ถูกลือกันว่าตอนดึกๆจะมีเสียงเคาะประตูเหล็ก และเสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ โอ๊ตไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ เขาเตรียมกล้อง โกโปร สองตัวพร้อมไมค์และไฟฉายเข้าสำรวจตั้งแต่เวลาประมาณห้าทุ่ม เมื่อเดินเข้าภายในโรงงานเขาพบเศษชิ้นส่วนเครื่องจักรสนิมขึ้น ผนังถลอกพื้นเต็มไปด้วยคราบดำ แต่ยังคงมีกลิ่นไหม้บางๆติดอยู่ในอากาศราวกับเพลิงเพิ่งสงบเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เขาเริ่มเดินถ่ายไปเรื่อยๆพูดใส่กล้องพร้อมบรรยาย จนถึงโถงใหญ่ที่เคยเป็นห้องควบคุม แล้วไฟฉายเขาก็ดับวูบ เขาลองกดเปิดอีกครั้ง แบตยังเต็มแต่ไฟไม่มา ในจังหวะนั้นเอง เขาได้ยินเสียงเคาะเสียงเคาะเหล็กแหลมสูง ชัดเจน หนึ่งครั้ง สองครั้ง ตามด้วยเสียงช่วยด้วย แผ่วเบาเหมือนเล็ดลอดจากอีกห้องหนึ่ง เขารีบคว้ากล้องสำรองที่ติดอินฟราเรด และเดินไปตามเสียงนั้น เมื่อมาถึงประตูห้องพนักงานที่ขึ้นสนิมจนเป็นสีแดง เขาก็ได้ยินเสียงเคาะดังปังปังปังอยู่ตรงหน้า เหมือนมีใครถูกขังไว้ข้างใน โอ๊ตถามกลับว่า ใครอยู่ในนั้น ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงสะอื้นเบาๆ เขาค่อยๆยื่นมือไปแตะลูกบิด เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง พอหมุนประตูเปิดออกช้าๆ ภายในมืดสนิท เขายกกล้องขึ้น เลนส์จับได้เพียงเศษเสื้อผ้าไม่เกรียมและเก้าอี้เหล็กหักครึ่ง ไม่มีใครอยู่ในนั้น แต่ทันใดนั้นเอง เสียงวิ่ง เสียงรองเท้าหนักๆดังอยู่ข้างหลัง เขาหันกลับไปเร็วมาก กล้องอินฟราเรดจับภาพไว้ได้วูบหนึ่ง ร่างของชายในชุดยูนิฟอร์มคนงานสภาพไม่เกรียมผิวลอกเผยกล้ามเนื้อช้ำเลือด ยืนอยู่ไม่ถึงสองเมตรจากเขา จ้องเขาด้วยดวงตาดำมืด ก่อนจะหายวับไปในอากาศ โอ๊ตเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง เขาเกือบตะโกน แต่ตัดสินใจรีบวิ่งออกมา ขณะวิ่งผ่านประตูทางออกเสียงเคาะเหล็กกลับดังกระหน่ำทั่วทั้งโรงงาน ปัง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  พร้อมเสียงตะโกนก้องว่า พวกเรายังไม่ตาย ช่วยพวกเราด้วย คลิปนั้น โอ๊ตโพสต์ลง YouTube ในวันรุ่งขึ้น แม้ภาพจะเบลอบางช่วงแต่เสียงเคาะเสียงตะโกน และภาพร่างที่ไม่ปรากฏชัด คลิปกลายเป็นไวรัลในเวลาไม่กี่วัน และนั่นทำให้ผู้คนเริ่มรื้อค้นข้อมูลของโรงงานนี้อีกครั้ง จนพบว่า คืนที่เกิดเพลิงไหม้เมื่อสิบปีก่อน มีพนักงานจำนวนเจ็ดคนที่ถูกขังอยู่ในห้องล็อกเพราะระบบไฟฟ้าขัดข้อง พวกเขาติดอยู่ในนั้นจนขาดอากาศ และตายอย่างทรมานในเปลวเพลิงที่ลุกไหม้ทั้งอาคาร ไม่มีใครพูดถึง ไม่มีแม้แต่ป้ายรำลึกหรือศาลให้ไหว้ บางคนเชื่อว่า พวกเขายังอยู่ที่นั่น ในชุดคนงานเดิมๆ เฝ้ารอให้มีใครสักคนเปิดประตูให้พวกเขาได้ออกไป และถ้าคุณผ่านถนนเส้นนั้นในเวลาใกล้ตีสาม ลองฟังให้ดี เสียงเคาะเบาๆ อาจตามคุณกลับบ้าน เรื่องที่สามศพที่ไม่มีใครรับ ในโรงพยาบาลกลางเมืองระยอง
ทำไมเตียงสิบเจ็ดถึงไม่มีใครอยากเข้าเลย คือคำถามที่ป้อมพยาบาลเวรดึกคนใหม่ได้ยินตั้งแต่วันแรกที่เขาย้ายมาประจำแผนกอายุรกรรมชายของโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในตัวเมืองระยอง คำตอบที่ได้รับจากเจ้าหน้าที่เวรเปลคือเสียงหัวเราะแห้งๆแล้วพูดเบาๆว่า ถ้าได้เวรดึกเดี๋ยวก็รู้เอง โรงพยาบาลแห่งนี้ไม่ใช่โรงพยาบาลใหญ่แต่มีคนไข้เข้ามาเรื่อยๆโดยเฉพาะช่วงกลางคืนที่มักจะมีคนเจ็บจากอุบัติเหตุบนถนนสายหลักหรือไม่ก็ผู้ป่วยเรื้อรังที่อาการทรุดกระทันหัน เตียงสิบเจ็ดตั้งอยู่ริมสุดของห้อง ติดหน้าต่างกระจกฝ้าบานใหญ่ที่มองออกไปจะเห็นโกดังเก็บของด้านหลังอาคาร แม้จะไม่ได้เป็นเตียงที่เก่าหรือชำรุดอะไรแต่ทุกคนกลับพยายามเลี่ยงไม่จัดผู้ป่วยไปที่เตียงนี้หากไม่จำเป็นจริงๆคืนหนึ่งเวลาประมาณตีหนึ่ง ขณะที่ป้อมกำลังตรวจวัดไข้ผู้ป่วยรอบเตียง เขาหันไปเห็นใครบางคนนอนอยู่บนเตียงสิบเจ็ด ร่างผอมแห้งห่มผ้าสีขาวจนถึงคอ ใบหน้าซีดเซียวเหมือนคนป่วยหนักมาก แต่ในตารางเวรกลับไม่มีชื่อใครอยู่เตียงนั้นเลย ป้อมถามเพื่อนพยาบาลอีกคนว่า มีคนที่ย้ายมาใหม่เหรอ อีกฝ่ายนิ่งก่อนจะเดินมาดูแล้วกระซิบเบาๆว่า ไม่มีใคร ทั้งสองยืนมองเตียงอยู่นาน และแล้วเหมือนผ้าตาพลัน ร่างบนเตียงก็หายไปต่อหน้าต่อตา ไม่มีรอยบุ๋มบนที่นอน ไม่มีแม้แต่ผ้าห่มที่ถูกจับ คืนนั้นป้อมนอนไม่หลับ และเริ่มสืบเรื่องเตียงสิบเจ็ดอย่างจริงจัง เรื่องราวที่ได้ทำให้เขาหนาวเยือก เมื่อสามปีก่อนมีชายคนหนึ่งถูกรถชนบริเวณถนนสุขุมวิทไม่พบบัตรประชาชนไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร เขาเป็นคนเร่ร่อนนอนข้างถนน ถูกรถบรรทุกเฉี่ยวกระเด็นและถูกส่งมายังโรงพยาบาลนี้ ร่างของเขาสาหัสมากกระดูกหักหลายจุด เขาถูกวางไว้ที่เตียงสิบเจ็ดเพราะเป็นเตียงว่างเพียงเตียงเดียว ชายผู้นั้นนอนอยู่อย่างไร้สตินานเกือบเดือน ไม่มีญาติไม่มีใครมาเยี่ยม และในคืนวันฝนตกหนักเขาก็เสียชีวิตอย่างเงียบงัน โดยไม่มีแม้แต่คำอำลา ศพของเขาถูกเก็บไว้ในห้องเย็นนานกว่าสามเดือน ก่อนจะถูกส่งไปยังวัดแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านค่ายเพื่อเผาเป็นศพไร้ญาติ ไม่มีชื่อไม่มีบัตรไม่มีป้ายไม้ แม้แต่คนที่เผาศพก็ยังจำไม่ได้ว่าเถ้ากระดูกเขาอยู่ตรงไหน หลังจากนั้นไม่นานเตียงสิบเจ็ดก็เริ่มมีเรื่องประหลาด คนไข้ที่ได้นอนเตียงนี้มักจะฝันเห็นชายผอมๆเดินวนอยู่ปลายเตียง บางคนฝันว่าเขามานั่งข้างๆจับมือแน่น ร้องไห้และพูดว่าช่วยจำชื่อฉันที บางรายหนักถึงขั้นชักเกร็งกลางดึก หรือเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน ทั้งๆที่อาการป่วยไม่รุนแรง จนเจ้าหน้าที่เริ่มเชื่อว่าวิญญาณของชายไร้ชื่อ ยังคงวงเวียนอยู่ที่เตียงสิบเจ็ด รอคอยให้ใครสักคนจำเขาได้ หรือไม่ก็ขอเพียงใครสักคนเรียกชื่อเขาเป็นครั้งสุดท้าย หลายครั้งพยาบาลเวรดึกจะได้ยินเสียงเคาะหน้าต่างเบาๆจากทางโกดังด้านหลัง แม้ห้องนั้นจะอยู่ชั้นสอง บางคืนยังมีเสียงลากเตียงเบาๆดังมาจากมุมห้องทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ ป้อมเคยลองตั้งกล้องมือถือไว้เงียบๆโดยไม่ได้บอกใคร ในคลิปเขาได้ยินเสียงชายคนหนึ่งพูดเบาๆ ว่า ผมชื่อสุรชัยช่วยจดหน่อยผมชื่อสุรชัย แล้วตามด้วยเสียงหายใจรัวๆและกล้องก็ดับลง คลิปนั้นเขาไม่เคยเผยแพร่ เพราะตั้งแต่วันนั้นเขาป่วยอย่างไม่มีสาเหตุ ร่างกายอ่อนแรงจนต้องลางานหลายสัปดาห์ และเมื่อกลับมาทำงาน เตียงสิบเจ็ดก็ยังคงว่างเปล่า ไม่มีใครนอน แต่ผ้าห่มกลับถูกพับอย่างเรียบร้อยเหมือนมีใครใช้งานมันอยู่ทุกคืน และบางคืน ป้อมยังคงได้ยินเสียงเคาะหน้าต่าง หนึ่งครั้ง สองครั้ง และเสียงเบาๆเหมือนเสียงลมหายใจชายคนหนึ่ง ที่ยังคงเฝ้ารอ เฝ้าถาม ผมชื่ออะไรนะ ผมชื่ออะไรนะ
หากคุณชอบอย่าลืมกด like กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดี และราตรีสวัสดิ์